สวัสดีครับ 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 กูจะมาเล่น Minecraft ก็จะ ตะลุยเซิร์ฟ เซิร์ฟไหนวะ เอาเซิร์ฟไหนเดียวเซิร์ฟไหนเดียวเฮือเฮือ ก็จะเป็นเอา อันนี้กันเนี่ย ที่ผมเนี่ยเข้มๆหน่อยนะนี่อันนี้เลย อันนี้ใช่อ่ะเนี่ย IP ก็ตามนี้นะ ผมจะไม่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะ ก็นี่เลยนี่ อ่ะก็เข้าไป มา ก็อันนี้ก็จะมาตะลุย ก็ ก็เข้ามาก็โอ้ยกลับมา มา เข้ามาเลย เดี๋ยวผมถามแอดแป๊บไว้ผม สักหน่อยไหม เอาแล้วนะ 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 เอาแล้วเร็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 ว มาเลยมาเลย ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบใจก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ นะ ก็โปรดติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะ ก็ผมจะ ลงไม่ค่อยบ่อย ก็แหลกๆหน่อย แป๊บนึงนะครับ โอ้ยอย่าเดินเองสิ มันจะดีไปไหมเดินเองเนี่ย มาเรามาดูกันเลยอย่างแรกนะครับ ก็คือคำเตือนสำหรับผู้เล่นนะ ก็ ห้ามพิมพ์คำหยาบ ห้ามด่าแอดมิน ห้ามขอ OP ห้ามใช้มอดโกง แอดมินทำอะไรถูกเสมอ ขนาดนี้เชียร์หรือแอดมิน 6 ห้ามตีกันใน spawn ห้ามใช้น้ำยา ห้ามขอ game mode 1ต่อไปเป็นอะไรนี่อ๋อ น้ำเงินนะนั่นคือ PVP นะ PVP เองอะ อ๋อโฮมโซมกำลังปรับปรุงกูไม่ไปหรอก อุ๊ยหลุดปาก ตั้งใจนะ <laughs> ก็ พยายามทำคลิปไปเรื่อยๆก็ตามเพื่อความเพลิดเพลิน ไม่ดูก็ ปัดออกอะไรก็ได้ก็ไม่ต้องดูครับจะได้ไม่เป็นการรำคาญ นี่กิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ ไป ก็ตามที่เพื่อนขอมาก็คือแคสเซิร์ฟอะไรต่างๆ นี่ก็จะเติมเงินในเซิร์ฟนี้ก็เติมเงินซื้อของอะไรเงี้ยก็เนี่ย50ทูก็3,000นะคะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เอ้ยใครอะ เดินอีกแล้ว ดูสิตัวเองมาสิมาสิกูตามตัวเอง ตรงนี้ ก็ผมก็รับซื้อปก channel อยู่นะก็เอาเท่ๆเลย ปก channel แล้วก็ลิงโทน ขั้นต่ำไม่เกิน50นะ50ทูอะ เนี่ย over นี่ cover admin เกม TH อันนี้ก็แอดมินนะก็แต่ง skin เป็น skin อันนั้นแหละแค่เอาแต่งใหม่ แต่งหรือมีให้อยู่แล้วก็ไม่รู้ แต่ผมก็ใช้ skin นะถ้าอยากเห็น ผมใช้ skin นะไม่ได้สร้างเองนะแต่ไปเอามา ก็ผมก็ชอบตัวนี้เป็นพิเศษ ก็ แป๊บนะครับ รอกันครับ นี่ก็ผู้เล่นใหม่ นี่ก็ผู้เล่นใหม่ก็คือใครก็ไม่รู้หรือเล่นนานก็ผมก็ไม่รู้ ก็อันนี้เดี๋ยวลงไปใต้ล่างอันนี้ก็เหมือนเรือมั้งอ่ะ ก็น่าจะเป็นเรือ นะก็น่าจะเป็นเรือเห็นมีห้องใต้ดินโอ้โห ยังสร้างไม่ได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย ก็สุดยอดก็ หนึ่งให้เอง ก็ไปดูเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรสารเนี่ย อันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบนะ ก็ไป ก็ มันก็ใต้ท้องเรือก็มีโอ้ยเราจะเดินเองไปถึงไหน
พื้นที่ทับซ้อน
ไปแล้ว ก็มา เดี๋ยว เพื่อความตื่นเต้น ผมจะฆ่าไม่ฆ่าไม่รู้แต่ที่รู้ว่าตีมั่ว ก็คนดังที่ผมชอบก็คือคัชชานะ ใครชอบคัชชาก็ เม้นเลย คัชชากับ พี่เอกนะนี่แหละผมชอบ หรือมิสเตอร์เอก แล้วก็ล็อกอะไรเนี่ยแหละล็อกเก็ตอะไรก็ไม่รู้ แอปเปิล20 บาทโอ้ย32 อันโอ้ยไม่เคยเห็น ทุย ใคร เอ๊ะเอ๊ะ ใคร ไอ้หนูยอดนินจา เนี่ยอะไรมีวาร์ปป่ายได้ไงอ่ะ
โอ้ยปิว
แป๊บนะ ก็แป๊บอีกแล้วนะอีกเช่นเคย เฮ้อย่าตีนะ ก็สิ่งที่ห้ามลืมก็คือกดซับอะผมก็ย้ำๆเงี้ยแหละ ก็ผมเพิ่งจะสร้างเอง ก็ ผมจะ ให้ถ่ายผมชอบอะไรอ่ะให้ถ่าย ถ่ายก่อน โอ้ไม่ต้องถ่ายหรอกแล้วก็ ถ่ายไปมันก็คลิปผมมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าผมชอบสีแดง โอ้ไม่ นั่นอะไรอ่ะ โอ้ไม่นะ นั่นอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยโอ้เย่ อย่าตีนะ อย่าตีดิ เงากูตกเลยนะ ขาดการเชื่อมต่อไปเลยไงเป็นไรโอ้โห สุดยอดเลยทีเนี้ย เอาไงล่ะ ตกทีหลุดเลย ก็ คลิปถัดจากคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปก็ เพิ่งจะ มาสอนนะ โอเค แล้วก็เรียบร้อยก็ จัดการไปส ปราวนะ ไปสปาวแป๊บ สปาวพิมพ์ไงว่าสปาวพิมพ์ไงแกร โอเคโอเคได้ชุบเสร็จแล้ว <gasps> พิมพ์ผิดหรือนี้ วาร์ปเข้า PVP เลย ไม่สนใจแล้วแต่อย่างเดียว อะไรวะ ก็จะจบคลิปแล้วนะ เฮ้ย UARPPVP ใช่ปะ อ้าวเขียนเนมผิดเหรอ UARP อุ้ย น่าใช่ละ โอ้ย อ๋อมันไม่มี PVP มันมีแต่แดงและเงิน โอ้ยไอ้ทึบ มาก็ แดง เป็นคนชอบสีแดงนะสีนำโชค ก็จะตีไม่ค่อยชนะนะก็แหลก นั่นเองก็เลยตีไม่ชนะเลย ก็คือ มันไม่ค่อยไปก็แหลก ก็แหลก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  แบบเงี้ยเลย นายแดงๆไปเลยไงล่ะสุดยอดชอบจัด ไป โอ้ย อะไรนะ นี่ใครนะ โป๊ะดาบใครล่นนะ เก็บไปไหมโอเค ดาบใครก็ไม่รู้เก็บมา ตกมากูเก็บ ไปเว้ยไปเลยเว้ยไปเฮ้บ้านใครบ้านใคร นี่เร็ว เฮ้ยนายขึ้นตรงนั้น นั่นอะไรนี่ ไปเว้ย ก็ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะก็ สนุก พอสมควร ก็มันนึกก็เป็นบันไดนะก็ อีกแล้วอีกเช่นเลย มันก็ใครก็ไม่รู้เนี่ยจองเวรจองกรรมไปเลยอะ ใช่ปะเออใช่ไป อ่ะไป จัดการ เรสนะจะไปเรส มาแล้วกูจองเวรจองกรรมมึงละ ใคร ไอ้สัตว์ ปเยเควะโอ้ย อีกแล้วเหรอ แล้วก็จะหลุด ตัวทีไรเป็นอันหลุดทุกทีเลย อะไรเนี่ย ก็ มันเรื่องมันหลุดๆก็แค่นี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะก็ อันนี้ก็ สวัสดีครับ